สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาทำขนมกวนข้าวโพดข้าวเหนียวกันค่ะ อันดับแรกเลย เอาข้าวสารเหนียวนะคะ มาแช่กับน้ำดอกอัญชันเพื่อจะได้สีสวยๆ ข้าวสารเหนียวเราจะใช้แค่หนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ข้าวโพดข้าวเหนียวของเราสองหรือสามฝักนะคะ ถ้าฝักใหญ่ก็สามฝักเลยนะคะ เราก็ปอกเอาเส้นใยออก แล้วก็มาหั่นเอาแต่เม็ดข้าวโพดนะคะ หั่นให้หมดทั้งสามฝักเลยนะคะ พอหั่นเสร็จเราจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเราจะนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าหยาบๆตามชอบเลยนะคะ ส่วนที่สองเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราล้างข้าวเหนียวของเราที่เราแช่อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วนำมาไว้ท่าปั่นนะคะ เราเอาข้าวโพดส่วนที่หนึ่งมาลงโถปั่นได้เลยจ้า ชอบละเอียดหรือหยาบตามชอบ ปั่นเสร็จเทใส่ชามผสมค่ะ ต่อไปเราก็เอาข้าวเหนียวที่เราล้างสะอาดแล้ว ลงมาปั่นเหมือนกันกับข้าวโพดเลยนะคะ แต่ต่างกันตรงที่เราปั่นข้าวสารเหนียว ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะคะ ให้ละเอียดมากกว่าข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเราปั่นพอหยาบได้ แต่ข้าวเหนียวนี้เราจะปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็เทใส่ชามผสมพร้อมกับข้าวโพดนั้นล่ะค่ะ เอาไว้ใส่ส่วนผสมนะคะ อันดับต่อไปเทกะทิลงไปจ้า กะทินี้ใครชอบมันมากก็ใส่นะคะ อันนี้ใส่ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ น้ำตาลทรายหวานตามชอบเลย เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดส่วนที่สองนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ เวลาเราเคี้ยวก็จะเหนียวหนุบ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 นิดนึงนะคะ อร่อยค่ะ ต่อไปเป็นมะพร้าวอ่อนขูดเป็นเส้นนะคะ มะพร้าวอ่อนนะคะ เพื่อความอร่อยมันนะคะ หอมหวานมันนะคะ ของตัวขนมนะคะ แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันดี แล้วนำไปตักใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์นี้เราก็จะเป็นถ้วยตะไลก็ได้ หรือพิมพ์สวยๆที่ตามชอบเลยนะคะ หรือใครจะห่อด้วยใบตองก็ไม่ว่ากัน หรือใครไม่มีพิมพ์ ไม่มีใบตองก็จัดเลยค่ะ ใส่ในถาดนึ่งเลยก็ได้นะคะ ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้ว คือจัดใส่ซึ้งขึ้นเตานึ่งได้เลยนะคะ นึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาที ตัวขนมของเราก็จะสุกนะคะ เปิดฝาให้สะเด็ดน้ำ เราจะทาน เราจะกินตอนร้อนๆ หรือเราจะพักให้เย็นก่อนก็ได้นะคะ ตัวขนมนี่ก็จะเหนียวหนึบอร่อย เราก็จะเคี้ยวถูกตัวเม็ดข้าวโพด ก็จะเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ อร่อยดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้า